ทุกคน ของเล่นใหม่เพิ่งได้มา จะทำแซนด์วิชขาย ก็เลยต้องสั่งกระทะแบบ non-stick มา ในตอต่อ <laughs> ล่วงมาแล้วหนึ่ง นี่เขาบอกว่า ไม่ไม่ต้องใช้น้ำมัน เวลาเราทอดไข่เราไม่ต้องไปนึ่งเนาะทีนี้ เวลาเราทำแซนด์วิชไม่ต้องนึ่ง ใช้นี่เลย ทาเลยปุ๊บแล้วก็นะจ๊ะแล้วตรงนี้ประกอบไง ใช่ไหมประกอบนี้ใช่ไหมอ่าข้าพเจ้าก็ทำได้นะเนี่ยมีดพกอันน้อยนี้สามารถทำได้ทุกอย่างนะทุกคน หั่นได้ ซอยได้ ปอกผลไม้ได้ นะ ด้วยฝีมือของข้าพเจ้า เห็นไหม แซนด์วิชเราก็ไม่ยากแล้วนะจ๊ะทีนี้ pre-order นะคะ ใครจะสั่งแซนด์วิช หลังไมค์ได้เลย